ตอนนี้ น้องกาย กำลังจูไฟอุ้ยจูไฟพะนะ โอ้ <laughs> กำลังดังไฟพี่น้องภาษาบ้านเฮาเนาะ เอา น้ำฮ้อนไปกาย ฮ้อนแล้วครับ เอาลวกเลยเฮาลวกเลย ขั้นตอนแรกเด้อพี่น้องมื้อนี้เฮาสิมาลาบเป็ด สูตรพิเศษสูตรยโสธร แต่ว่าลาบอยู่สารคามเอาจุ่มจุ่มจุ่ม ตัวใหญ่ปะ โอ้ตัวใหญ่คือผู้จุ่มนั่นล่ะ <laughs> เป็นหยังเป็นหยัง <laughs> พี่น้องเบิ่ง ลกขนเป็ด <coughs> น้องกาย มึงสิซูมให้พี่น้องมึงไกลๆ น้องกาย บ้านโคกซิตี้ นี่คือผู้กำกับ ป้าหนู บรรยากาศลกขนเป็ดพี่น้อง มื้อนี้ น้องกาย กำลังลกขนเป็ด ตอนนี้ก็ลกขนเป็ดใกล้จะเสร็จแล้วค่ะพี่น้อง น้องกายกับพี่แอนลกขนเป็ด คุณแม่ยังสาว ยังสวย กับลูกชายสุดหล่อ น้องกาย
ครับ
เมื่อยปะ
บ่ครับ
<laughs>
ลาบเป็ด นะ คือสิกินหมดหลายปานนี้ คือสิเหลีย
ก็ไม่ไหวกิน
คือสิเหลีย <laughs> เป็ดตัวบ่ใหญ่เด้
ยูทูบเบอร์ ลุงพล
เพื่อนพ่อมาอำ
เออเหรียญแล้วไปใส่บุญเนี่ย
หัวนะ
ไอ้ไหม ไอ้ไหม มาอันนี้อำมานะ
ชิม
มาเฮ็ดมาเฮ็ดเลี้ยวเราเด้อ กินกินกิน
ปลาพี่
มันวินตัว แม่มันก็ผิดเลย นี่
วันนี้อันนี้เนาะ
ไปใส่ปูซื้อกินเขาด้วย
มันยังไม่สุกเลือดเลยนะบ่มีเอาน้ำกันบ่มีเอาน้ำกันบ่มีเอาไม่โควิดหรอก
มันเลือดดิบ
ไปว่าท่านสดดอก
เลือดดิบไงจะเป็นสีแดงเส้นดิบอะลูก
มันบ่มี
เลือดสุกแล้ว
อะไร
เลือดสุกเลือดสุก
กินรถบ่เป็นหยังดอกคันตายตายแล้ว
หมูนี่ขึ้นมาเด้อ
เลือดมันสุกแล้ว ขั้นตะไคร้ก้อนเอาไปใส่น้ำต้ม
ได้ยินบ่ล่ะ
มันนี่มีสูตรของมันอยู่มันสุกมันกระแดง
เช็คไว้ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่เช็คไว้ คันห้าเสียหมูอยู่นี่เป็นสิได้ไปไล่หาหมูขึ้นมามื้อนี้
สิได้เช็คไทม์ไลน์ถือกันเลย
ผู้ใหญ่บ้านเอิ้นผู้ช่วยกับว่าเปิดเน็ตมาสิไล่ไปเห็นคนเซิ่งกันว่าสิแกล้งกับว่าเปิดจักเทียเน็ตก็ได้
เอ้ยบรรลุถึงเปิดไปอยู่
มันขึ้นมามีแต่รถจอกรถเก๋งอะไรคือยาน
หลายอยู่เดี๋ยว
หลายหลายหลายรถหลาย
เอาโกงมา
เพราะว่าเป็น
รถตู้ก็บ่เอามาเลยเพิ่นเอารถเข็นปุ่นมามื้อนี้เพิ่นเอารถตู้มาธรรมดาเนี่ยพี่ไหมเพิ่นเอารถตู้มา
อยู่กับวันลงมานี่จักปีว่า6-7 ปีวันลงมาได้เกี่ยวดับเพิ่งออกว่าได้มันวันลงมาคือเป็นถนนมาได้นี่แหละผลงานอบตกัน
จริงว่ะ
14,000เพิ่นยังได้14,000เพิ่นยังได้หลายแนวอยู่ดิ เราไข่ก็สิไปเยี่ยมเราอยู่
ยังมาเมื่อบาดแดงนี่ก่อน
อันนี้คือกันล่ะไม่ใช่ว่าไข่ก็สิได้ไปอยู่ดินี่ไม่ใช่ว่าไข่เพราะหยังดิ
ลาบเป็ดเราไข่มาอยู่นี่
บ่ไปเยี่ยมลูกพี่ลุงตู่บ่
ลูกบอล